ที่ดินสวยๆนะครับผมขนาด3ไร่มีสวนเขาเรียกว่าทำเป็นโคกหนองนาไว้แล้วนะลุงนะอยู่ห่างจากแปลงเนี้ยเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรลุง
เขาพ่อปู่ดิ
เนี่ยอยู่ห่างจากเขาพ่อปู่ซึ่งแต่เดิมไม่ใช่วัดแต่ตอนนี้เป็นวัดเรียบร้อยแล้วเนาะ
เป็นวัดไปแล้ว
คือวิวของแปลงที่ดินอ่ะก็คือเขาลูกนี้แหละ
เห็นลูกนี้เลย
ห่างจากแปลงที่ดินเท่าไหร่
จากนี่ไปประมาณทั้ง 4-5 กิโล
ใครมาดูเนี่ยหรือใครมาเที่ยวอำเภอเลาขวัญเนี่ยก็ต้องรู้จักใช่ไหมพระพุทธรูป5องค์เนี่ยนะเนาะ
วัดนี้จะสร้างมาประมาณ2483
2484
2484ก่อนหน้านั้นคือถมที่ไว้ก่อนไง
โอเค เนาะ ด้านหน้าเนี่ยมันเป็นถนนเขาเรียกว่าถนน อู่ทองตะลุงเหนือ
ตะลุนะ
คือตรงนี้มันอยู่บ้านโป่งไหมเนาะ ห่างจากแปลงที่ดินของเราอ่ะประมาณสัก5 กิโลใช่ไหมลุง
ประมาณ 4-5 กิโล
เนาะเดินทางมาจากกรุงเทพก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงแค่นี้แหละประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปชมที่พร้อมสวนกันเลยนะ
ไปดิ
แต่ก่อนชมเนี่ยไปชมความงามของเขาพ่อปู่กันก่อน
ไปดิเอ้ย
โอ้โหแล้วดูบรรยากาศดูลมสิลุงได้ยินเสียงลมไหม
ถ้าไม่ยินก็มาดูใกล้ๆดิ
เนี่ยแบบนี้แหละเป็นบริเวณกลางแปลงเลยว่างั้นเถอะ
กลางดิ
เนี่ยเรามาอยู่กลางแปลงแล้วเนาะก็เป็นประมาณนี้เลย
บรรยากาศดีเลย
กินลมไปแล้วกันนะตอนเนี้ย
น่านอนป่ะ
สวัสดีครับผมเหยี่ยวที่ดินนะครับผมอันนี้ก็มาเปิดหน้าแปลงเลยนะครับให้ดูบรรยากาศหน้าแปลงก่อนแล้วก็ถนนหนทาง นี่ถนนดีขนาดไหนนะส่วนลุงไปไหน ลุงไม่ได้ไปไหนครับอยู่นี่ครับนี่ลุงเขาอยู่นี่เดี๋ยวพาไปดูลุงกัน ลุง
เอา
อยู่บ่เอ้ย
มาไงกันเนี่ย
อ้าวก็ขี่รถมาดิลุง
มาเข้ามา
อ้าวโห
โอ้โหมาดิมาดู
มา ต้อนรับหน่อยลุง
สวนเกษตรผสมผสาน
ผสมแค่ไหน
ผสมแบบมากมาย
ผสมแบบเพียวๆหรือผสมแบบพอกล้ำแกล้ม
มึงจะไปผสมไอ้นั่นกูแหมพูดจะเปรี้ยวปาก
เปรี้ยวเปรี้ยวปาก
มาดูดิ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวโหโคตรสะดุดเลยวะลุง
ทำไมอ่ะ
วันนี้มันมาแปลกนะลุง
ชิวๆไงอยู่บ้านสวนเนี่ย
เอาเหรออ๋อแต่งตัวเหมือนชาวสวนนี่คือจะมาแบบ
แต่ตรงนี้ยังไม่มีบ้าน พูนที่ไว้ให้แล้ว แต่ต้นไม้ปลูกไปบ้างแล้วบางส่วน
มีสวนให้แล้ว เปิดกว้างๆหน่อยลุงขอรับฮวงจุ้ยหน่อย
ประตู เอาง่ายๆเลยประตู รั้วทำให้หมดแล้ว
จ้า เนี่ยนะ ข้อดีของแปลงนี้จากที่เห็นด้วยเลยก็คือล้อมรั้วประตูมีครบเนาะลุงเนาะ
ครบ
สวนมี
มี
ข้อดีมีข้อเสียมีว่างั้นเถอะเดี๋
ข้อเสีย
ยวค่อยเหลาเดี๋ยวค่อยเหลาเอาเป็นว่าเราอยู่หน้าถนนเนี่ยเรามาดูถนนก่อนไหมลุง
มี โอ้โหอย่าให้เอ่ย
ก่อนถ้างั้นก็ไม่ต้องเอ่ยลุง
นะ
ก่อนที่จะซื้อที่นะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าแปลงนี้มันกี่ไร่นะ
3 ไร่เศษนิดๆ
เราพูดรายละเอียดให้หมดเลย3 ไร่เศษ34 ตารางวาพิกัดอยู่
ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัด กาญจนบุรีเลยคือแปลงนี้เป็นคล้ายๆแบบโคกหนองนาไหมคล้ายๆเป็นสวนเกษตรละกันคล้ายๆว่าเป็นสวนเกษตรละกันเนาะ
โคกหนองนาโมเดลแต่ป้ายมันขาดไปแล้ว <laughs> มันมีสระมีที่พูนไว้ให้แล้ว แล้วก็มีต้นไม้เราจะปลูกผักปลูกอะไรก็ได้หมด
ใช่เดี๋ยวจะพาไปดูเลยขายเท่าไหร่ลุงขอเน็ตเลยเดี๋ยวเขาเรียกร้องกันนะ
ยกแปลงเอาไปเลย3 ไร่เนี่ยเศษไม่ต้องคิดนะเอาไปละ1.2 ล้านอ่ะไหวไหมล่ะ
ยกแปลง3 ไร่ 1.2 ล้าน แต่เดี๋ยวสวนเดี๋ยวพาไปดู
มาดูถนนก่อน
อยู่บนถนนก็มาอธิบายถนนก่อน
โอ้โหถนนนี่
โอ้ถนนอย่างกว้างเลยลุง
สบายเลยเนี่ย
รู้ว่านะประมาณ เนี่ยรถ4 คันสวนกันได้
รถยนต์เหรอ
มอไซค์
<laughs> มึงจะให้ชัดตอนนี้เลยเหรอ
ใช่เอาให้ชัดตอนนี้ กี่เมตรลุง
จากเส้นขาถึงเส้นนี้ประมาณ6 เมตร
6 เมตรนะเนี่ยหน้าแปลงเนี่ยมันคือถนนคอนกรีต6 เมตรเนาะแล้ววิวด้านหน้า
แต่ว่าไหลทางอีกข้างละเมตรเป็น8 เมตรเท่านั้นนะ
ใช่
จักรยานยนต์มา เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์อันนี้จักรยานยนต์เป็นไง
เนี่ยฝั่งตรงข้ามเราเลยใช่ไหมนะ
เฮ้ยภูเขา
น่ะ
เขา
ตรงข้ามเราเลยนะ
อะไรวะ
น่าจะเขาพ่อปู่
อ๋อต้อง search ในเน็ต
ใช่ search ในเน็ตมา
ว่าชื่อเมื่อกี้เนี่ยจำไม่ได้
ใช่ปู่ฤาษีทุกอย่างจำไม่ได้เหมือนกัน บรรยากาศแถวนี้ก็เป็นชุมชนแบบ
กันอยู่แบบว่าทำการเกษตรส่วนใหญ่แล้วทำนามั่งทำปลูกผักปลูกผลไม้กันส่วนใหญ่แล้วก็เลี้ยงแพะตัวน้อยๆโอ้โหน่ารักมากเลย
เลี้ยงแพะนะทำการเกษตร
ใช่
ข้อเสีย คือเห็นไหมตอนเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นนาใช่ไหมแต่ทำไมเขาไม่ทำนากันเลยอะ
นา เขาเริ่มหว่านแล้วแต่ว่ามันต้องรอฝน
ใช่อันนี้มันเป็นนาปีว่ากันง่ายๆเขตเนี้ยแล้งแต่ว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอน
โอ้ไม่ท่วม
ก็คือมันแล้งอ่ะแต่ว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอน
ใช่
ส่วนน้ำเขาเอามาจากไหนเดี๋ยวเราพาไปดูว่ามันมียังไงบ้าง
ใช่
พร้อมกับแก้วิธีแก้ปัญหาเดี๋ยวพาไปชม
มันมี108วิธี
แล้ว
เหมือนของอาจารย์อะไรนะ
วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่99ใช่ไหม โอเคโอ้ของแท้เนาะลุงเนาะ
ดูไปทั่ว
ขอบเขตแรกเลยลุงไอ้ที่มันติดถนนเนี่ยมันตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนแล้วลุง
นู่นไงหลักโน้นเห็นไหมรั้วน่ะ
เอาตามนั้นเลยนะเขาล้อมรั้วตามหลักหมุดเลยนะ
ปาดมาถึงนี่ประมาณ20 เมตร โดยประ
20 เมตร
ได้นะได้นะ
หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตไอ้6 เมตรเนี่ย20 เมตร แล้วลึกเราประมาณเท่าไหร่
โอ้โหดูแล้วประมาณ200 เมตร
ไปอย่าเหลาเยอะเลยลุงขอเดินดูหน่อย
อันนี้เดินให้ทั่วเลยป่ะ
ใช่เดินทั่วเลยเอาเหนือจรดใต้
นี่ตอนนี้ก็สูบน้ำมาลดต้นไม้เพราะรอฝนนี่ไม่ไหวแน่ๆ
ใช่
แล้วก็เราก็จะจับปลามันมีปลาวาฬปลาฉลามปลาโลมา
เฮ้ยมันก็เวอร์ไปลุง
วะนะ แต่ที่รู้ๆวันนี้ปลากระป๋องแน่ๆกินกับข้าว
ใช่ปลากระป๋องไว้ก่อนนะลุงเนาะ แปลงนี้มันแล้งด้วยความที่แปลงนี้มันแล้งนะเขาขุดบ่อไว้3บ่อเลย
3 บ่อ
นะ3บ่อต้องกักเก็บน้ำฝนเนาะอย่างที่บอกนะว่าด้วยความที่พื้นที่มันแล้งมันไม่มีทางท่วมแน่นอนอะไอแปลงเนี้ย
ใช่ โอ้โหไม่ต้องกลัว
แต่ว่าวิธีการจัดการที่ยั่งยืนก็ต้องขุดก็ต้องว่ากันต้องขุดบ่อบาดาลใช่ไหม
เอาบ่อบาดาลสักลูกหนึ่ง
แล้วก็อันเนี้ยคือขุดบ่อเยอะเนี่ยคือแก้แล้วนะก็ด้วยส่วนหนึ่งนะเพื่อว่ากักเก็บได้เยอะถูกปะ
แต่ว่า เขาบอก5 เดือนแล้วฝนไม่ตกเนี่ย
ใช่เพราะว่าด้วยความที่ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าโลกมันร้อนนะ
โอ้โห
บางทีหน้าฝนเนี่ยไอเดือน5เดือน6ที่เราว่าเนี่ยมันไม่ใช่หน้าฝนที่แท้จริงด้วยนะของยุคนี้
อย่างเข้าเดือน6ฝนก็ตกพรำพรำ
ฝนก็ตก นะ
ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
เนาะ
ยามเข้าเดือน8ตอนนี้เดือน8แล้วนะ
เนี่ยน่าจะแรงสุดแล้วอันนี้คือบ่อแรกนะ
บ่อแรกแล้วก็ทำเป็นลูกโอ้ยทำคือว่า โค้งเบาตามสัดส่วน
ใช่ อันนี้พี่ เจ้าของเขาจ้างคนดูแล เขาไม่ใช่เจ้าของแปลงแต่แบบเขาจ้างคนดูแลมา
จ้างถามเมื่อกี้ลุงก็บอกว่าเดือนละ420,000อ่ะ
เดือนละ 2,500 ก็พอมั้ง
อ๋อเหรอ
<laughs> จ้าง2 เดือนให้ซื้อที่ได้แล้วนะ <laughs> เนาะ
เอ้านี่ถมไว้อีกแล้ว เมื่อกี้เราให้ลืมดูข้างหน้าเราสามารถ ทำเป็นสวนหย่อม
อ่ะฮะ
เปิดประตูรั้วมาเป็นสวนหย่อมหล่อนเพราะว่าถมไว้หน่อยนึง
ใช่ อือฮึ
ลืมบอกไปเมื่อกี้แม่มัวแต่เหลากันมายาวมาเลย
เหลาเยอะ
ทำสวนหย่อมสระนี้ก็เลี้ยงปลาคราฟทำเป็นบ่อน้ำพุโอ้โหได้นะ
ใช่เพราะว่าด้วยความที่มีบ่อ3ลูกนะบ่อแรกเนี่ยมันเป็นบ่อต้นทางเอาสวยงามเนาะบ่อ กลางก็อาจจะเป็น บ่อเลี้ยงปลาบ่อหลังอาจจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงคอกเป็ดเล็กๆอะไรว่าไป
เอาว่ากันไป
เนาะโอ้โห
แล้วอันนี้ถมไว้สูงเลยนะเนี่ยน้ำมันจะท่วมยังไงอ่ะ
ถึงไม่ถมถึงระดับเดียว <laughs> ก็ไม่ท่วม
อันนี้ถมสูงกว่าถนนประมาณเมตรหนึ่ง
ใช่
สูงกว่าถนนคอนกรีตเมื่อกี้นี่นะ
ใช่อันนี้คือถมสูงมาแล้วแล้วลานตรงนี้เราจะมาโรยหินเพิ่มก็ดูดีนะ
ทำเป็นทางรถเข้าไง
เพราะอย่างที่บอกแปลงนี้มันไม่ต่ำกว่าพื้นแล้วเพราะว่าเขาทำมาเป็นโคกหนองนาใช่ไหมเขาขุดบ่อเอามาถมแปลงถมถนนถมเนินถมโคกเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เรียกได้ว่าเรื่องถมเนี่ยต้องยุ่งมันไหม
เรื่องถมนี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องยุ่งกับมันแล้วใช่ไหม
ตอนนี้มันลงเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้เพิ่ม
ใช่
แล้วก็ทำบ้านเพิ่มดีกว่า
ใช่ ตรงนี้เป็นบ้าน
เดี๋ยวลุงอึ่งก็จะเอามีดวางไว้นี่ด้วยถือไปถือมามันก็จะ
ลุงยืนกับขี้นี่เข้ากันเลยครับ
ไอ้กูไม่ใช่หมาเฮ้ย
<laughs> ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่แล้วนะ มันเป็นที่หมู่บ้านใช่ไหม แบบแรกเลยเป็นบ้านชั้นเดียวแบบนี้ลุงว่าโอเคไหม
โอ้โหสวยจัง
ก็สวยแต่ผมว่ายังสวยไม่พอขอเป็นแบบที่สองแม่แบบเนี้ย
เฮ้ย
ขอเป็นแบบมี
ยกสูง
ยกสูงแล้วก็มีชานด้านหน้าหน่อย
อ้าวลมมันจะได้เข้าข้างล่าง
โอ้โหแจ๋วเลยเพราะว่ามันเป็นเนินลมใช่ไหมอย่างที่ต้นคลิปเนาะ
นี่เลย
เน้นลมก็ต้องเอาลม
ลมพัด เอาเปลมาผูก ข้างใต้ โอ้โห
หรือว่าจะเป็นแบบที่สามละอ่ะคุณผู้ชมก็เลือกเอาเนี่ยแบบเนี้ยโอเคไหม
เฮ้ย แบบนี้ก็เข้าท่านะมันเป็นเหมือนกับกระท่อมหมาแหงนน่ะ
<laughs> จบกันเลยคนตัดต่อสงสาร
เอาให้คนตัดต่อยากไปอีก
อ่ะเนี่ยก็ตามนี้เนาะโอ้ยืนนี่ก็สูงริ้วเลยเนาะ
โอ้โห
ถ้าต้นข้าวมันเขียวก็แจ๋วเลย
หนึ่งเลยบรรยากาศดีเหมาะกับคน ไม่ต้องอายุมากแล้วสัก40ขึ้นไปก็ได้ มาพักผ่อนปลูกบ้านไว้มารับอากาศบริสุทธิ์ เหนื่อยจากงานจากในโรงงานมาแบบว่าฝุ่นละอองเยอะๆเงี้ยมาอยู่อย่างนี้
จัดไป
ฟอกปอด
อ้าวลุงเหล่าเยอะ เหล่าเยอะไปขอเนื้อบ้าง
ถ้าก็เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่ชักจะเหนื่อยแล้วลุง
มาถึงสระที่สองเป็น infinity
นี่ไงสายที่สองแล้วนู่นสายที่สาม
ก่อนจะไปดูสระที่สามมันจะมี ร่องน้ำเห็นป่ะ
ใช่
ข้ามสะพานรักสารสินไป
โอ้โหนี่ตั้งชื่อให้แล้วใช่ไหม
นี่ชื่อเขาเลยล่ะ
เรียบร้อยเลยนะไหนป้าย ไม่มี <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่กระต๊อบมันตั้งเนี่ย
ทางนี้เรา
ลานจอดรถได้
ได้เลย
เอากระต๊อบเยอะไปเลย ตั้งนู่นได้อีก
มันมีได้หมด
ใช่เนี่ยลานจอดรถด้านหลังทำเพิงอีกหน่อยจบเลย
โอ้โห
นะ
เอามาเดินทางนี้ดีกว่าเดินเพราะถนนก็ใครเขาก็เดินทางนั้นแหละ
อ้าวทำไมไม่เดินทางดีๆล่ะลุง
อ้าวแล้วก็แหม
เน
ที่ดีเราไม่ทำเราทำได้สิ่งที่ชั่ว
ี่ยคุณผู้ชมก็ดูเอาเดี๋ยวทางที่มันกระด้งกระเด้งเขาก็เดิน
เออ เฮ้ย นี่ระบบเขาแบบ ลุงว่า work นะเนี่ยดูเนี่ย การทำรั้วเป็นไง
ยังไง
เทตีนอะไรตีนเสาอะแน่นปึก
อ่ะ
หุย
อุ้ย
เจ็บเว้ย
น่ะโดนเสาตีกลับเลยไงล่ะ เขาเอาคืน
แน่นแน่นแน่น
คือรั้วเนี่ยเขาทำอย่างดี คือล้านสองเนี่ยเขาขอแค่ขายแบบขอ เท่าทุนแล้วเกินมานิดนึงขอได้กำไรนิดหน่อยเผื่อที่ว่าไงไอ้ตรงกำไรเนี่ยเผื่อที่ว่าเป็นค่ารั้วค่าต้นไม้แล้วไง
ไอ้หลานเพราะว่าแถวเนี้ยที่ ไร่หนึ่งก็ตก300,000 350,000นะ
ถ้าบอกเบสเลยนะ เราใครมาชมที่แถวเนี้ยจะเจอป้าย ลองโทรถามได้2งาน 250,000 300,000มี นะ
อันนั้นแค่สองงานนะ
ใช่2งานอ่ะ 250,000 300,000มีหมดเนาะเราลองมาดูกันแต่ก็อย่างที่บอกกับแปลงเนี้ยเนาะเจ้าของ เขาขายแค่พอแบบไม่ขาดทุนเยอะขอกำไรนิดหน่อยพูดกันตามตรงเนาะเพราะว่าตอนแรกเลยที่ขายก็คือเขาจะมาอยู่เองเนี่ยทำเพื่อที่จะมาอยู่เองแต่ว่าด้วยธุรกิจ นะ
มีธุรกิจในกรุงเทพ
ใช่เหมือนงานมันรัดตัวแล้วตรงเนี้ยก็ต้องปลูกไปแล้วก็ยังไม่ได้เลิกสร้างบ้านสักทีก็เลยเจ้าของเขาว่าแบบไม่ได้มาอยู่สักทีเขาก็เลยว่าเอ้า ขายสักหน่อยวะ
แล้วมันก็ ยิ่งไอ้นั่นไปว่าเฮ้ยผูกพันมากๆค่ะจริงตอนนี้นะ
เออ
เออ
ด้วยแต่ยังไงก็เอาใจช่วยทุกคนนะอย่าลืมอย่าทำงานจนลืมใช้ชีวิตนะครับ
อ่า
นะขอให้ดูแบบบ้านขอให้ดูวิถีชีวิตนี้ไปแล้วกันนะ
ใช่
คลิปนี้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันขอให้ดูเพลิน
เออ ดูเพลินแล้วก็เข้ามาชม
เออนะจบเลย
โอ้นี่จะใช้แบบ ธรรมชาติธรรมชาติเลยไม้ไผ่ เนาะ
ใช่ไม้ไผ่อ่ะ
ไม้ไผ่แล้วนี่เนี่ย
เอาละ
โอ้
ด้วยความที่ตรงเนี้ย มันแล้งใช่ไหมก็ต้องปลูกบอกตามตรงว่าต้องปลูกพืชทนแล้งถูกปะ
อ่า
เนี่ยก็จบ ประมาณเนี้ย
มันมีอะไรบ้างในเนี้ย
มันม
เราอาจีจะเพิ่มไงในเนี้ย หลักๆเลยเขาจะปลูกมะม่วงไว้แล้ว
อ่าฮะ
ปลูกไผ่ปลูกกล้วยมีชมพู่ต้นสัก ต้นแคนา
ไม้ยืนต้นไผ่อย่างเงี้ยปลูกได้มะพร้าวเนี่ยเอาไว้ขอบๆเนาะ
เออ ใช่
ด้วยความที่มันเป็นพื้นที่เปิดพื้นที่โล่งเนี่ยเราก็ต้องมีต้นไม้ใหญ่ด้วยใช่ไหม
เนี่ยใช่ตรงเนี้ย
เผื่อ
มีร่องสวนเห็นไหม ตรงนู้น ไถพรวนดินไว้เราก็ปลูกผักสิ
โอ้โหเอาเป็นลานสวนครัวไปเลยนะ
ชี ร้านสวนครัว
เนาะ
เอาง่ายๆเลย เก็บกินเอง เราไม่ต้องใช้สารเคมีใช่ไหมเก็บกินเองเหลือนู่นไงบ้านเรือนข้างๆนู่น
ใช่
แจก
เออเนาะ
เอาเป็นเพื่อนบ้าน
ใช่ว่างๆเราก็ไปขโมยของ
ไม่ใช่ขโมยก็คือไปคุยกับเขา
อ๋อโอเคไปทำความรู้จัก
นี่ ผมเอาผักคะน้ามาฝาก
เออ
ผมไม่อยู่นะผมจะไปกรุงเทพสัก3 วันฝากดูแลที่ด้วยนะอ้าวโอเค
เราก็ได้เป็นเพื่อนบ้านที่แบบไม่ต้องเสียตังค์
เออ
เขาเรียกว่าใช้ใจซื้อใจกัน
ใช่
นะฮะคือเพื่อนข้างบ้านเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะลุง
อ่า
จากกล้องวงจรปิดจะตำรวจมันก็ไม่เท่าเพื่อนบ้าน
บ้านมึงใครมามันมายืนหน้าประตูรั้วนั่นน่ะ เห็นไหม
เรียบร้อยเราก็แจ๋วเลย
เออ
เนี่ย มาอยู่เกษียณเนี่ยเหมาะเลยว่างั้น
พูดถ้าเห็นภาพเลยนะ
ใช่
แหม
คือไอ้ <laughs> 3 ไร่เนี่ยจะไปเชิงพาณิชย์มันไม่ได้หรอก
โอ้ถ้าทำเป็นแบบเศรษฐกิจแบบให้รวยๆเลยไม่ได้
ไม่ได้หรอก
เออ
อันนี้คือเน้นแบบเน้นใช้ชีวิตจริงๆแปลงนี้นะต้องบอกเลย
ใช่
แปลงนี้คือเหมือน
เออ
ด้วยวิวด้วยธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมมันเน้นแบบอยู่เพื่ออาศัยอย่างเดียวเลยเน้น
ใช่ นี่ไผ่ก็เริ่มออกหน่อแล้วนะ นี่เขาเรียกไผ่ลืมแล้งไผ่อะไรนะ
ถ่ายอะไร
ไผ่ลืมแล้งอ่ะเห็นไหมมันจะออกหน่อหน้าแล้งก็ออกหน่อ
ขนาดแรงมันยังลืมเลยแล้วเรามันจะลืมไหมเนี่ย
เราไม่ลืมใครนี่
นี่เป็นบ่อสุดท้ายแล้วใช่ไหมลุง
บ่อสุดท้ายนี่บ่อสุดท้ายแล้วก็เลี้ยงปลาไปเลยเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไข่
กั้นคอกเป็ดได้ไหม
โอ้ได้สบายเลย
เนี่ยกั้นคอกเป็ดไว้เรามี
อ่า
กั้นคอกไก่ขอบกั้นคอกเป็ดอะไรเงี้ยเรามีไข่ไก่ไข่เป็ดกินเนาะ
โอ้โหเนี่ยก็เก็บผักคะน้ามาผัดใส่ไข่ผัดอะไรเงี้ย
เออ
โอ้ได้หมด
นู้นด้านหลังก็เพื่อนบ้านเพียบไม่ใช่ว่ามันไม่มีคือแปลงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับ
เพื่อนบ้าน
โรงเรียนวัดหนองประดู
วัดหนองประดู
ใช่ไหมวัดหนองประดู
ลืมบอกไปแปลงเนี้ยมันออกจากอำเภออู่ทองมาประมาณสัก12 กิโล
ใช่นะ
ก่อนจะเข้าตัวอำเภอเลาขวัญอำเภอเลาขวัญนี่ไกลกว่านะ
อ่ะฮะ
เกือบ20 โลอ่ะ
ใช่เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเขาจะหาว่าแล้งแล้วมันไม่มีบ้านน่ะเห็นไหม
โอ้โห
นะมันเป็นชุมชนมันเป็นชุมชนตรงนี้แต่ว่าชาวบ้านเขาอะ
ตรง
ไม่ได้ปลูกไว้ใกล้กันเพราะว่าตรงนี้มันคือนอกจังหวัดต่างจังหวัดใช่ไหม
ที่
หนึ่งคนก็จะมีสัก10ไร่20ไร่ประมาณนี้ทำให้บ้านแต่ละหลังมันไม่ได้ชิดกันมาก
เออ ใช่
นะแต่ดูรวมๆเนี่ยให้คุณผู้ชมตัดสินใจละกันนะครับว่าแปลงนี้ชอบไหมแปลงนี้สวยไหม
แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกเช่นไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตมีหมด
ใช่
โอ้โหเป็นไง
เซเว่นก็ออกไปหน่อยตรงอบต.หนองลูกแก้ว
ใช่
ประมาณ 7-8 โลนะครับผม
หรือจะเข้านู่นเลยไปตัวเมืองอู่ทองก็ไปโลตัสอู่ทอง
โลตัสอู่ทองโรงพยาบาลอู่ทอง
10 กว่ากิโลเอา10 กว่ากิโลประมาณ10 12 12 13 โล
ใช่นะมีมอไซค์แบบนั้นนะคันหนึ่งพอละ
สบายสบาย
นะมอไซค์คันหนึ่ง
หรือถ้ากลัวจะ เปลืองน้ำมันใช้จักรยานแบตเตอรี่
ได้สุขภาพ
จักรยานไฟฟ้า 3 ไร่ 1,200,000 บาท
เศษ34ตารางวา
ก็ได้นำมาคุยกันไป
เป็นโฉนดครุฑแดง
แดงสิ
ไม่มีปัญหาซื้อขายโอน 100% เคลุง ขอบคุณมากครับที่
ก็ฝากไว้ด้วย
นำเสนอสิ่งดีๆผมคนถ่ายยังรู้สึกโอเคยังฟินยังฟินเลยแล้วผมว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยเขาก็ต้องรับรู้ด้วยแหละ
ชอบเลยไหม คิดไปคิดตามไปว่าเราอาจจะบางทีลุงอื่นก็ไอ้หลานยศเหยี่ยวดินอาจจะพูดแบบว่าเฮ้ยมันไปทางนี้ ท่านอาจจะมีเฮ้ย
ก็ลอง
ทำแผงโซลาร์เซลล์อีกหน่อย
มาแลกเปลี่ยน
อะไรก็ เนี่ยนะ
ขอลองมาแลกเปลี่ยนซิว่าแปลงนี้จะทำอะไรเพิ่มต่อดีนะ ลองคอมเมนต์มาครับ
แล้วถ้าแปลงนี้จะขายได้จะให้ลุงอึ่งทำอะไรอะ
ลุงอึ่งก็ต้องมาว่ายน้ำเนี่ยตีกันเชียงอยู่ตรงนู้นนะ
เอาในนี้เลยเหรอ
เนี่ยตั้งแต่ข้างท้ายเนี่ยตีกันเชียงไปตีกันเชียงกลับอ่ะ
เฮ้ยเอาสักรอบเดียวกูแก่แล้ว
เอาได้ขอแค่รอบเดียวแล้วกัน
รอบเดียวพอ คิดดูนี่ประมาณเกือบ100 เมตรนะเฮ้ยเนี่ย
เอาเรื่องกันนะ
60 70 60 70 เมตร
เอานะถ้าขายได้นะตีกันเชียงไปเลยนะ
อ่ะ
โอเคพูด
ถ้าใครอยากให้ลุงอึ่งมาตีกันเชียงรีบจับจองเป็นเจ้าของเลยนะ
<laughs> โอเค
สำหรับนี้ลุงอึ่งไปแล้วเดี๋ยวไปช่วยลุงแกรดน้ำต้นไม้ต่อ ไปแล้วจ้า
สวัสดีครับลุงเอิง หลานยศเยียวดินก็ไปแล้วนะ
ไปเถอะ ไอ้หนูอย่าลืมติดตามนะช่องยายแม้เนี่ยช่องนี้ด้วยเนี่ยรับรีวิวรับทำโฆษณาเนี่ยขายที่ดิน คุณภาพเกินราคากับช่อง 289 Lady Channel อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะ รู้ให้ไวดูก่อนใครอย่าลืมกด Subscribe 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรที่เดียวจบครบทุกเรื่องอย่าลืมนะจ๊ะ